มะม่วงมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมเคนะเคหันไม่เห็นพอดี
เย้ บ้านเรามีมะม่วงอีกแล้วครับไคเด้น
จริงๆแล้วแบบเบียบอกว่าต้นเนี้ยพวกนี้ไม่เคยมีลูกนะตั้งแต่มีเคเด้นอะมะม่วง
ชอบเหรอ ใช่เหรอตั้งแต่มีไคเด้นเหรอ ตั้งแต่ไคเด้นอยู่ในท้องมะม่วงต้นนี้มาเต็มเลย ปกติอีกต้นหนึ่งมีเยอะ แต่ต้นนี้ไม่มีลูกเลย แต่พอไคเด้นเกิดอยู่ในตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ โอ้มะม่วงเต็มเลยนะ รู้ปะ เต็มเลยนะ อะไร รู้เหรอ อ๋อหนูรู้เหรออ๋อ หนูรู้เหรอคะ มะม่วงเต็มเลยเหรอ ลูกทำให้มะม่วงเต็มบ้านเลยเหรอ
ตะกี้กลางร่มไปดูกันด้วยนะไปดูมะม่วงกัน
จริงเหรอ หนูไปดูมะม่วงมาแล้วเหรอ
แล้วเขาบอกว่าเข้าเหอะ
<laughs> หัวเราะเหรอลูก <laughs> เออมะม่วงเต็มบ้านเลยเหรอ อ๋อก็หนูทำ
วาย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  เฮ้ย
เอาหมูมกกึกกึ่งไง
หมูไก่ไก่กุ้งวิ่งตกใจ หมูหมกไก่กุ้ง หมูหมกไก่กุ้ง หลายหลายน่าสนน่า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  อ๋อชอบไหม
หมูหมกไก่กุ้งอีกเอาหมูหมกไก่
หมูหยกไก่กุ้ง หมูหมกไก่กุ้ง ชอบเหรอ หมูหยกไก่กุ้ง หมูหยกไก่กุ้ง อุ้ยอุ้ยแถวตั้งตึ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 ง